สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมจะมากิน นะครับ ก็
เสียงเรื่องอะไรที่อย่างนั้น
ก็ทำลาบนอกใจเด้อ
ไฟไฟมัน
มากินกัน
ฝนจะมา
นี่ตองครับ น้ำ
แต่วันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินก็คือเกี่ยวกับงานวันเกิดนี่แหละนะฮะกรณิตแจงวุ่นเลยว่าจัดงานวันเกิดเนี่ยเขาเป็นสสรัฐบาลด้วยถูกต้องไหมค่ะเขาบอกเขายึดตามมาตรการของสาธารณสุขเลยใส่แมสตลอดแล้วก็เชิญแขก50คนคือนางกรณิตนะฮะนามสุคนรัตนา
รีวิวเปิดแล้ว จากนี้หักนะครับ มะขามดองครับ 2 บาท
เป็นสสเขตวัฒนาคลองเตยฮะ พรรคพลังประชารัฐเขาโพสต์ภาพจัดงานฉลองวันเกิดผ่านเฟซบุ๊กมีแกนนำพรรคนะฮะสสมาร่วมอวยพรกันมากมายเลยนะฮะจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ให้คุณธรรมนัสใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณธรรมนัสเผ่านั่น คุณนฤมลใช่ไหมคุณนฤมลก็ไปด้วย
โฆษก
นะก็
อดีต ค่ะ
แล้วก็ก็นั่นคือ
คุณ
คุณแต่เอาจริงๆเขาก็ยืนยันว่าเขาใส่แมสเรากลับไปดูรูปก่อนหน้านี้ทุกคนก็ห้อยแมสอยู่จริง
อืมคืออาจจะถอดเฉพาะเวลาถ่าย
ๆถ่ายรูป
เก็บทรงเยอะ
รูป
คือล่าสุดเนี่ยนางกรณิตนะเขาโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงว่า
อืม
จากภาพงานวันเกิดที่นำไปลงข่าวนั้นนำภาพมาจากต้นทางโพสต์เดียวกันซึ่งจริงๆแล้วภาพทั้งหมดทั้งก่อนเข้างานและภายในงานจะมีภาพการใส่หน้ากากตลอดอ๋อนี่คือจริง
ว่าครับ
ใช่นี่ค่ะใช่
ๆมีภาพใส่หน้ากากตลอดจะเห็นได้จากหลายๆภาพว่าทุกคนมีการใส่หน้ากากในอากัปกิริยาอื่นๆเพียงแต่เวลาถ่ายรูปเป็นรูปเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ว่าขอถอดหน้ากากเพื่อถ่ายรูปฮะเพื่อรับประทานอาหารหรือร้องเพลง
คำหนึ่งครับคำได้ ตอนน่าจะเอาเยลลี่ลูกตาลมากิน
งานวันเกิดนี้จัดเป็นประจำทุกปีที่บ้านพักส่วนตัวเขาบอกเขาเชิญคนเนี่ย50 คน
อืม
50 คนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทสสผู้บริหารพรรคทุกคนแล้วก็ญาติครอบครัวเท่านั้นนะคะซึ่งสสหลายๆท่านอยู่ในงานน่ะไม่นานเนื่องจากจะต้องกลับต่างจังหวัดนะฮะหลังจากเข้ามากรุงเทพมหานครเพื่อประชุมพรรคประจำสัปดาห์โดยผู้เข้าร่วมงานเนี่ยต้องฉีดวัคซีนแล้ว
น่า
2-3 เข็ม
ค่ะ
แล้วก่อนหน้างานก็จะมีการวัดอุณหภูมิแล้วก็มีจุดคัดกรองก่อนเข้างานนะครับเขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตชี้แจงและขอความเห็นใจด้วยนะคะ
กุ้งนะครับ กุ้ง
โดยปกติแล้ว
อะไรจริงๆ
เจ้าของงานหรือเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคนก็คงอยากจะถ่ายรูปเก็บความทรงจำดีๆ ในวันสำคัญด้วยรูปที่ถอดหน้ากากกันขออนุญาตขอความเห็นใจด้วยนะคะ
อืมอ่ะ
นะฮะ ว่ากันไปก็ตรงนี้ก็คือ
แต่จริงๆคือจริงๆ มีหลายหลายงานหลายคนแล้วเหมือนกันที่แบบจัดการบางคนก็คือเอา ATK ไปตรวจเลยนะคะหน้างานก่อนเข้าเพื่อความแบบสบายใจ
ไม่กินลาบคั่วกัน บอกพ่อแล้ว ลูกกินลองน้อย กินลองน้อยช่วยก็ได้
จริงจริง50
คำนี้
คนก็ตามกฎที่เขาบอกแหละว่ารวมตัวกันได้ไม่เกิน50 คนแต่ว่า
ผมเบอร์
พูดตรงๆก็คือพอเป็นคนของรัฐบาลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกระแส
ข้าวเหนียวครับ
ถูกจับจ้องไงเพ่งเล็งหน่อยอยู่ดี
ข้าวเหนียว
ก็ต้องดูแต่นี่เขาก็ยืนยันมาแล้วปรากฏว่าภาพมันมีแต่
ค่ะ
ข้าวเหนียว
ก็โอเคละวันนี้เมื่อวานพี่ไปงาน
ครับ
เป็นไงคะ
ก็มีการตรวจ ATK ก่อน
เมื่อวานนี้ของพี่มีคนนอกเข้าไปด้วยไหมหมายถึงว่าแบบเป็นการแถลงข่าว
เขาว่าก็เป็นงานแต่เขาจำกัดคน 50 คนจริงๆ
จำกัดคนเข้า
แต่จำกัดคน
แต่ไม่เข้าตายแล้ว
แล้วก็เหมือนเขาก็ตรวจ ATK ก่อน ATK เลยนะ
ค่ะ
คือทุกวันเนี้ย มันไม่มีใครอยากติดหรอก
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะใครอยากติด
คือถ้ามีให้ตรวจทุกคนก็อยากจะตรวจเอาความสบายใจบางคนเลือกที่จะไม่ไปเลยด้วยซ้ำเหมือนกัน
แต่เมื่อวานนี้ไปคือทุกคนตรวจ ATK หมดแล้วก็แบบเอาแมสมันก็ต้องพกอย่างเงี้ยอย่างพวกเราไม่ได้ใส่แต่เราก็ต้องพกกันไว้ถูกต้องไหมล่ะ
ใช่มีอยู่ที่ตัวด้วย
ตายไม่ได้
นะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือแค่จับจ้องว่าเอ้ยสสควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชน
อืม ใช่ค่ะ
แค่นั้นเอง
โอ้แต่ก็ต้องบอกเหมือนกันนะว่าที่เราถอดแมสนี่เราก็ตามมาตรการเหมือนกันนะระยะห่างมีกระจกกั้นแล้วก็ทีมงานทุกคนก็คือใส่หน้ากากอนามัยพอเราออกจากสตูไปปุ๊บเราก็ใส่หน้ากากอนามัยเหมือนกัน
พ่อกินทำไม่จุ้มเลยนะ อร่อยไหมครับ
แต่แน่นอนวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อทรงตัวเนาะ
คือต้องบอกว่าอยู่ที่ระดับประมาณ
เยี่ยมอ้วอาชีพอ่ะ
6,000 มาพักหนึ่งแล้วค่ะอาทิตย์กว่าๆ2
คำสุดท้าย
อาทิตย์แล้วแต่ว่าอันนี้คือยอดติดเชื้อที่ไม่รวม ATK นะคะ
พอน้องก้าวแล้วพอน้องกินบะขามควัก
มันก็จะอยู่ถ้าเอาจริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 6 ถึง
คือมักส้ม
8 เกือบเกือบหมื่น
หมื่น
เมื่อกี้วันนี้ล่ำอ่ะ
เกือบเกือบหมื่นแต่อยู่ตรงนั้นนะคะเพราะมันก็มีคนที่ตรวจแล้วก็ไม่ตรวจด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยที่วันนี้คนสนใจกันก็คือว่า
หรือจะละว่ากันนะล่ะ โอ้ไปควักควัก
มา
วันนี้วันศุกร์ศบคอยากเขาจะมีการประชุมการออกมาตรการต่างๆมาข่าวดีที่หนึ่งก็คือ
เปรี้ยวจังเลย เฮ้ย
ต่อไป
ว่า เรายกเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศแล้ว ไม่มีเคอร์ฟิวอีกต่อไปแล้วพื้นที่
มะขาม
เริ่มกิน
สีแดงเข้มหรือว่าขำเลยแองจี้
การขำ
อีกหนึ่งลูกพอ
คุณแม่ดูดีใจ
น้ำไผ่อาบน้ำเพื่ออาบ
ไม่มีพื้นที่
ป้อ
คนเดียวนะ
สีแดงเข้มหรือว่าควบคุม
ต้มลาบให้น้องหน่อย
สูงสุดแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเหลือแค่
ผมแม่ พับน้องน้อยวันเนี้ยของน้องอ่ะ
สีแดงสีส้มสีเหลืองสีฟ้า
บะกี้เนาะ
อืม
สีเขียวก็ไม่มีแล้วด้วยนะคะสี
แม่ ทำแบบขั้วน้องหน่อย
จังหวัดก็คือ 7 จังหวัดด้วยกันค่ะแล้วก็
เดี๋ยว
ร้านผับบาร์ที่รอลุ้นกันอยู่ตอนแรกเนี่ย1 ธันวาคมใช่ไหมคะลุ้นกันมาตั้งแต่พฤศจิกายนแล้วก็ถูกเลื่อนไปบอกว่า 16 มกราคมแล้วกันนะเพื่อความชัวร์
ข้าวเหนียวค่ะ
ผมจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ
ล่าสุดบอกว่า เดี๋ยวให้เปิดเมื่อพร้อมใช่มีการขอเมื่อพร้อม